แกงอ่อมน้องวัวค่ะ แกงอ่อมน้องวัว เป็นอาหารอีสานบ้านเรานะคะ ทำง่ายๆเลยค่ะ เราต้ม น้องวัวก่อนนะคะ ต้มให้มันเปื่อยให้มันนิ่มเลยค่ะ พอมันได้ที่แล้วเราก็ปิดไฟทิ้งไว้ก่อนนะคะ เราก็ไปเตรียมเครื่องแกงกันค่ะ เครื่องแกงก็จะมีหอมแดงหอมขาวพริกแห้ง แล้วก็ตะไคร้นะคะ ส่วนที่เราจะเอาไปโขลกแกงค่ะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ จะแกงแบบไหนก็ได้ค่ะ แต่แก้วจะ ก็ชอบแบบนี้ค่ะ ใส่ไอ้ ผักชีลาวกับต้นหอม แล้วก็ ใบชะพูนะคะ ผักคุณเลิศของเรานี่เองนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือใบชะพูใบใหญ่เราก็ตัด ให้มันเล็กค่ะ ให้มันเล็กลงเนาะ แต่ไม่ต้องซอยถี่ๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอคำนี่แหละค่ะ เราเอาไปแกงแล้วมันจะหอมค่ะ ใบชะพู อ่อมน้องวัวใส่ใบชะพูใส่ผักชีลาวนะคะ นี่ค่ะ น้องวัวของเราต้มสุกแล้วเย็นแล้วเราก็เอามาหั่นเป็นชิ้นๆ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ไอ้ตามชอบเลยนะคะ ส่วนแก้วตาแก้วตาชอบชิ้นใหญ่ๆแบบนี้แก้วตาก็หั่นชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ เพราะว่าเวลาเราเอาไปแกงแล้วมันเคี้ยวกรุบๆดีเนาะ นี่ค่ะ หั่นเสร็จแล้วพร้อมแกงเลยจ้ะ นี่ค่ะพริกที่เราเครื่องแกงที่เราจะโขลกใส่นะคะ ก็มีหอมมีตะไคร้หอมแดงพริกแห้งเนี่ยค่ะ ใส่แค่นี้ค่ะ พอมันเดือดได้ที่เราก็เอาน้องวัวของเราลงไปต้มในน้ำซุปที่เราต้มไว้เลยนะคะ เราหั่นเสร็จแล้วก็เอาลงไปใส่หม้อเลยค่ะ คนทุกอย่างรอให้เดือดนิดนึงค่ะ พอน้ำเราร้อนแล้วเราก็ใส่ พริกแกงที่เราโขลกไว้ลงไปเลยค่ะ ใครจะใส่พริกสดก็ได้ ใส่พริกแห้งก็ได้นะคะ ใส่ ได้หมดค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ของแก้วแก้วจะใส่พริกแห้ง นี่ค่ะ ปรุงด้วยผงนัว ผงปรุงรส แล้วก็เติมน้ำปลาร้าลงไปนิดหน่อย เพราะเราแกงอ่อมนะคะ เราจะใส่น้ำปลาร้าลงไปนิดนึง เพิ่มความหอมความนัวค่ะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ พอมันได้ที่แล้วเราก็ใส่ต้นหอมกับผักชีลาวลงไปเลยค่ะ กลิ่นนี้หอมเลยนะคะ คนให้ผักชีมันยุบค่ะ พอมันยุบเสร็จแล้วเราก็ค่อยเอาใบชะพูใส่ลงไปนะคะ ใครจะใส่ข้าวคั่วก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ แต่ของแก้วตาแก้วตาไม่ใส่ข้าวคั่ว แก้วตาใส่ใบชะพูนี้มันก็หอมแล้วค่ะ ชอบให้มีน้ำ ไม่ชอบให้น้ำข้นๆ ค่ะ เราแกงน้ำแบบนี้มันสด อร่อยมากค่ะ น้ำมันนัวมันหอมนะคะ แกงง่ายๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ แกงอ่อมน้องวัวค่ะ พอใบชะพูสุกแล้วเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ชิ้นนี่โอ้โห ใหญ่เลยนะคะ ชิ้น พร้อมทานเลยค่ะ ถ้าใคร ชอบเผ็ดก็เพิ่มรอยใส่ลูกโดดลงไปเพิ่มได้ค่ะ นี่ค่ะ กัด ลูกโดดทีนึงโอ้โห แบบเผ็ดร้อนแรงดีเลยค่ะ หอมๆอร่อยเลยค่ะ ไปทานกันเลยนะคะ